กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับท่าน พ่อแม่พี่น้องนะครับจะเป็น เอฟ ซี หรือบ่แม่น เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับโดยกับผมโอเอนะครับเนาะ นะครับขึ้นศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับซาวนะครับเนาะเพื่อคุณนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับซ้อมเสียงนะครับเนาะนะครับตะกี้ตะกอนก็เคยพูดคุยนะครับกับพ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับ ว่านะครับเนาะนะครับ จะจัดนะครับรายการเพลงนะครับเนาะ มือละพันนะครับวันละเพลงนะครับเนาะนะครับแต่ว่ามันก็ ย่านมีบุรีมันเต็มนะครับเนาะ นะครับทางนะครับ YouTube นะครับหรือว่าย่านความความจำนะครับในเครื่องมัน มันหน่อยนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับอาจจะนานๆครั้งนะครับเนาะอาจจะ พอพี่น้องอาจจะได้เขาชมสตอรี่ตรงนั้นตรงนี้ย่ามเวลานะครับเวสัญจรไปขายของตรงนั้นตรงนี้ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับพอพี่น้องอาจจะได้เห็นนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับ เมื่อนี้นะครับก็ให้สัญญากับพ่อพี่น้องไว้นะครับเนาะทางนะครับ ข้างหลังบ้านหลังเรือนนะครับเนาะนะครับเฮียนสุขพอเพียงนะครับของอุเอนั่นเองนะครับเนาะว่าจะทำการซ้อมเสียงเมื่อนี้ก็นะครับคิดว่ามาตามคำสัญญานะครับเนาะตามคำนัดหมายนะครับเนาะนะครับ กับแม่สื่อแม่ชักหรือแม่สื่อที่รักกันนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับ <coughs> มอบให้นะครับผู้เป็นแม่สื่อนะครับเนาะทั่วไทยหรือลงไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรลงไปถึงพ่อพี่น้องนะครับเนาะ ทางหน้าเวทีระวงย้อนยุคนะครับหรือระวงชาวบ้านนะครับเนาะ มอบให้นะครับคนที่ยังไม่แก่นะครับ วัยทองวัยกลางคนวัยชรายุคเก้าสิบนะครับเนาะนะครับ วัยรุ่นยุคเก้าสิบก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้เจ้านายด้วยครับจังหวะระวงย้อนยุคนะครับเนาะนะครับฝากไว้เจ้านายนะครับเนาะ <coughs> เมื่อนี้สิมาขึ้นความสุขให้พ่อพี่น้องผู้ในการค้าการขายพร้อมนะครับเนาะเป็นคนกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับเนาะ ทั่วฝ่าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรนะครับเนาะแม่นพ่อพี่น้องอยู่ไสนะครับก็ตามสร้างนะครับอุ้ยคนนี้นะครับเนาะขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับตลอดปีตลอดไปเด้อนะครับเนาะนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับเนาะ อุ้ยนะครับเนาะดาวอุดรนะครับทางสาธารณะรับชมในทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกนะครับเนาะนะครับเป็นขึ้นนะครับเพื่อคุณนะครับรายการเพื่อคุณนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะศูนย์ ศูนย์ เจ็ดซาวนะครับเนาะอุดรธานีกันนะครับฝากไว้จะหน่อยอันนี้คือซ้อมๆเสียงนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับพอพี่น้องฟังแบบสบายๆคลายเหงานะครับเนาะ คลายเครียดนะครับคลายสมองนะครับเนาะครับ ในช่วงนะครับเนาะ จะเข้าหน้าหนาวนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีกบ่นานเกินรอกะนะครับเนาะผ่านเดือนธันวาไปก็นะครับเนาะปลายเดือนนะครับปลายเดือนก็คือนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับในเดือนธันวาคมนะครับเนาะหลังจากที่พวกพี่น้องทางอุดรบ้านเฮานะครับเนาะ เที่ยวนะครับทุ่งสีเมืองแล้วนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับไปเล่นไปชมไปเที่ยวหลายๆนะครับเนาะ ช่วยกาชาดกาชาดก็จะช่วยพ่อพี่น้องนะครับในเมืองข้างหน้าวันข้างหน้า โดยพ่อพี่น้องไม่รู้ตัวนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับ ไปกันแล้วครับไปกันต่อนะครับเนาะนะครับในมาในมือนี้ก็คือนะครับมาตามคำสัญญาตามคำนัดหมายนะครับเนาะกับแม่สื่อที่รักกันนะครับอาจารย์ดนตรีลงศูนย์ลงหนึ่งนะครับเนาะเข้าจังหวะเมดเล่นะครับรำวงย้อนยุคนะครับ แม่สื่อแม่ชักหรือแม่สื่อที่รักกันแหละนะครับเชิญครับ มาสโลใหม่นะครับ หน้าเวทีหน้ารถแห่หน้าเวทีรำวงย้อนยุคขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็วมา ขอบคุณครับสำหรับเสียงกรี๊ดนะครับ เคียงหรือเรื่องไรจึง อกน้อยใจร้องไห้ เจ้าคง โดนรอกเจอชายปิ่นปรอก รอกลืมเจ้าไม่เกียมตนคนคนรำลืม หรือเป็นแม่สื่อจึงได้ตรอมใจ มะ ยาวไปยาวไป ที่ตักเตือนเหมือนแกล้งทำละยะจดละยะจำน้ำช้ำชนาย เสือเสือ จนเสืออีกทั้งยังดื้อเกินไป หน้าเวทนาน้ำตาตกใน ชอบทำหน้าใหญ่จึงได้เจอดีครับเอาใจคอนะครับรำวงย้อนยุคกันแล้วกันนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกท่านนะครับมา ได้เจอกันมิทันไร ดูฟังจิตฟังใจ ชักใหญ่ด่วนจีมจดหมายเป็นหอมอ่านเขียนเพียนตอบ ไมตรีแม่สื่อแม่ชัก รักแล้วสิ่ง รู้ตัวตอนที่ น่าแปลกใจ เอาขอเสียงคนนี้ยังไม่แก่หน่อยเร็วหน้าเราเวทีรำวงย้อนยุคนะครับมา ขอบคุณครับสำหรับเสียงกรี๊ดนะครับมา ฝูงกาข้าควรชนะ ปีกหง จึงหัก เดี๋ยวริมรมปาก ไว้ไฟ แม่สื่อแม่ชักรู้ประจักษ์ใจ รวมตัวใจใหญ่ได้แม่สื่อเอง มะ ยาวไปยาวไป สลับคอลงย้อนยุคนะครับมะ หน้าเวทีหน้ารถแห่นะครับหน้าเวทีรำวงย้อนยุคทุกทุกท่านนะครับวัยทองวัยกลางคนนะครับเนาะแต่เป็นวัยรุ่นก็สามารถสนุกสนานกันได้นะครับเนาะวัยชราก็ เต้นใส่ได้นะครับเนาะสนุกสนานกันแบบมีขอบเขตนะครับเนาะ ไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับคนบ้านเดียวกันรักกันรักกันนะครับโอเคครับ เอายาวไปยาวไป มา เจ้าอ่อนไว้ไรมานอย่าเป็น ฝูงกาข้าควรชนะ ปีกหง จึงหัก ด้วยรินรมปากไว้ไฟ แม่สื่อแม่ชักรู้ประจักษ์ใจ รวมตัวใจใหญ่ กายแม่สื่อเอง วันนี้ เอฟ ซี นะครับขอหนึ่งรอบนะครับเนาะ ไม่ขอสองรอบนะครับเนาะกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับ พี่หมอแคนแฟนหมอลำหมอลำนะครับเนาะ สำหรับคนที่นะครับเข้าไปเข้าไปนะครับ รับชมหรือว่าติดตามนะครับเนาะทางช่องทางนะครับเนาะวีดาวอุดรนะครับเนาะนะครับ <coughs> ซ้อมเสียงลองมิงลองเศร้านะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับ <coughs> ให้ก้าวให้เดือนต่อๆไปนะครับกติประจำใจโฮอีเหมือนเดิมคือเก่านะครับเนาะนะครับทำการทำงานไปนำค้าขายไปพร้อมนะครับรอบซ้อมเสียงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับขึ้นสุขให้พ่อพี่น้องผู้น้อยในการค้าการขายนะครับเนาะเป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับทุกสารทิศนะครับในเมืองไทยเฮานะครับเนาะแม่นพ่อพี่น้องอยู่ไสก็ตามสร้างนะครับในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเนาะนะครับ เจ็ด นะครับร้อยเก้าสิบห้าอำเภอนะครับเนาะหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับเนาะ <coughs> ทุกจังหวัดนะครับเนาะนะครับที่ได้เขารับชมรับฟังนะครับเนาะที่อยู่ได้ลงสตอรี่ไปเนี่ยนะครับเนาะนะครับที่ได้เขาติดตามเนี่ยนะครับเนาะรวมถึงพ่อพี่น้องเขาไปติดตามเนี่ยอุดหนุนพร้อมนะครับเนาะนะครับทางซีกิ่งอำเภอเป็นเพื่อเพี้ยนอำเภอเพื่ออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะอุดหนุนด้วยดีเสือมาพ่อพี่น้องเห็นอุยสันจวนตรงนั้นตรงนี้พ่อพี่น้องนี่อุดหนุนช่วยนะครับเนาะในแต่ละมื้อแต่ละวันอุยก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับเนาะนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องนะครับลำลำไม่รวยมั่งมีสีสุขถูกหวยได้เบอร์เด้ออีกบ่นานเกินรอก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับเนาะนะครับสิ้นเดือนนะครับเนาะนะครับสิ้นเดือนก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ รับนอนรับฝันดีๆนะครับ ฝันเห็นสองตัวสามตัวหกตัวแดงๆเด้อนะครับเนาะอวยพรภาวนาเอานะครับเวลาหลับเวลานอนนะครับเนาะพ่อพี่น้องอยากมีโชคมีลาภนะครับแล้วในเมื่อข้างหน้านะครับเนาะนะครับ <coughs> ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับ สำหรับสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับเนาะอุยนะครับขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับขอให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะครับมีหมอแคนแฟนมาลองมาล่ำนะครับเนาะจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะครับเนาะคุณปู่คุณปู่ย่าคุณตาย่าอาณาสาวรุ่งป่านะครับพี่ๆน้องๆพ่อพ่อแม่แม่นะครับเนาะไอ้ไส้พี่เฮานะครับเนาะน้องลูกหลานผู้มักฟังร้องฟังล่ำนะครับเนาะนะครับอุยนะครับเนาะมาเมื่อนี้ก็คิดว่ามาตามคำสัญญาตามคำนัดหมายนะครับที่ให้พ่อพี่น้องไว้นะครับเนาะนะครับนะครับเสียงสอบนะครับ สิเป็นร้องเป็นล่ำเป็นพูดเป็นจานะครับเนาะมีการพูดผิดผิดเพี้ยนไปนะครับในมือนี้วันนี้ก็นะครับเนาะประทานอภัยหลายๆให้พ่อพี่น้องอย่าอินกับเสียงซ้อมของโอเอนะครับเนาะนะครับ ฟังแบบสบายๆนะครับเนาะอันนี้คือเสียงซ้อมๆเด้อนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยขอให้พ่อพี่น้องครับจงนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านรวมไปถึงพ่อพี่น้องนะครับเนาะผู้หนุน สื่อสิ่งเสียของช่วยนะครับนอยู่นกินช่วยโอเอนี่แต่ละมื้อแต่ละวัน ด้วยดีเสือมานะครับเนาะขอขอบพระคุณหลายๆกันแล้วนะครับอีกครั้งนะครับเนาะสุดท้ายท้ายสุดนี่อุยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับงามๆกันแล้วนะครับขอให้พ่อพี่น้องนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันกับคลิปหน้าต่อๆไปของอุย ดาวอุดรทางสถานะช่างนะครับเนาะสถานะ คือนะครับเนาะทางช่องทางนะครับสถานะช่อง YouTube อุยดาวอุดรกันแล้วกันที่พ่อพี่น้องได้เขารับชมในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับเนาะนะครับขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ทุกแรงใจนะครับเนาะครับที่พอพี่น้องมีเฮวีด้วยดีเสือมานะครับเนาะทางช่อง YouTube นะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยกันแล้วนะครับที่ติดตามเพิ่มนะครับเนาะรวมไปถึงที่ติดตามเพิ่มพร้อมกันแล้วนะครับโอเคครับผม ครับอยู่หน้าบ้านหน้าเรือนเด้อนะครับเฮียนสุขพอเพียงของอุยนั่นเองทำการซ้อมๆเสียงนะครับเนาะลองมิกลองเศร้านะครับเนาะนะครับโอเคครับผมครับครับผม ครับผม สิบนาทีนะครับเนาะ สี่สิบกว่า สิบนาทีสี่สิบกว่าวินะครับเนาะ สี่ห้าสิบกว่าวิประมาณนั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้โอเคครับครับผม